วัดยังวะโอเคนะฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะก็วันนี้เราก็จะมาแจก PB OFFLINE Thailand 2016 กันนะครับนะฮะ ก็ นะฮะผมว่าหลายๆคนที่เข้ามาช anel ผมแล้วดูคลิปนี้ไปแล้วนะฮะก็มีคน อยากได้ของฟรีบ้างใช่ไหมเพราะว่าตัวที่ผมรีวิวตัวนี้มันเป็นตัวเกมขายในราคา 150 True Money นะฮะซึ่งสำหรับใครที่ต้องการซื้อหรืออยากเล่นตัวเกมอยากเอาไปลองเล่นก็เพจนี้เลยนะครับ iDooDee Studio นะฮะแล้วก็ Channel iDooDee Studio จะมีวิธีการสอนลงกับรีวิวนะฮะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามแล้วกดถูกใจแฟนเพจเขาด้วยนะฮะตอนนี้ผมก็จะมาแจกเลยนะฮะก็คือเขาให้อันนี้ผมมานะฮะเป็นตัวเกมแจกนะครับผมตัวเกมสำหรับตัวเกมแจกนะฮะซึ่ง หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วตัวเกมแจกกับตัวเกมขายมันต่างกันด้วยเหรอปืนอะไรมันต่างกันด้วยเหรอนะฮะ ก็ ใครที่อยากรู้ก็ดูคลิปนี้เลยนะฮะ อย่างแรกนะฮะนี่ก็คือลิงก์ทั้งหมดที่ผมต้องให้คุณใต้ description นะฮะ อย่างแรกที่คุณต้องโหลดก็คือไฟล์เซิร์ฟเวอร์ไฟล์ตัวเกมนะฮะอันนี้คือรหัสแตกไฟล์นะฮะรหัสแตกไฟล์นี่ก๊อปไปทั้งหมดเลย copy นะฮะก๊อปไปหมดเลยแล้วก็ อันนี้ถ้าใครที่ลงเกมไม่ได้ก็ต้องโหลดมานะเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรแล้วก็xampp installer Navicat วิดีโอติดตั้งนะฮะเดี๋ยวผมก็จะสอนติดตั้งเลยแฟนเพจนะฮะอันนี้ โอเคมาพอคุณโหลดเสร็จผมก็จะได้2ตัวนี้มาครับผม ผมก็จะได้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มาแตกไฟล์เสร็จก็จะได้ได้ตัวนี้แตกไฟล์เสร็จก็ตัวนี้นะฮะก็ตัวเกมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะฮะโอเคพอโหลดเสร็จทำยังไงครับผม เดี๋ยวบอกเลยแล้วกันโหลดเสร็จก็คือให้คุณเปิดไฟล์เซิร์ฟเวอร์กับไฟล์ตัวเกมไว้คู่กันนะฮะอย่างแรกที่ต้องทำก็คือไปที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เข้าที่โฟลเดอร์โปรแกรมมันก็จะมีไฟล์ทั้งหมด6อันนะฮะซึ่งมาดูไฟล์ที่สำคัญเลย2อันนี้นะฮะ ให้คุณทำการก๊อปตัว launcher นะฮะมาใส่ไว้ในตัวเกมแบบนี้นะฮะแบบนี้เลยแบบนี้เลย แล้วก็ไปที่ โฟลเดอร์ไฟล์ตัวเกมไปที่โฟลเดอร์ config นะฮะจะเห็นไฟล์เนี่ย .sif นะฮะมันจะเป็นกระดาษสีขาวมาที่โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ก็มีเหมือนกันให้ลากตัวเนี้ยในโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์มาใส่ในตัวเกมนะฮะโอเคเสร็จแล้วทำไงต่อ เสร็จแล้วให้คุณไปเปิด เปิด xampp ครับผม xampp ก่อนนะฮะไป xampp ปึ๊บ กด start Apache กับ MySQL ครับผมตรงนี้2อันนี้นะฮะ กด start ให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้นะฮะ ใครที่ไม่เป็นก็ไปดูวิธีแก้ใน YouTube นะผมจะไม่สอนแล้วนะฮะ แล้วก็เปิด Navicat ขึ้นมาฮะ เปิดเสร็จแล้วทำไงต่อนะฮะ มาดูที่ซ้ายบนนะฮะ ซ้ายบนตรงนี้มันจะมีคำว่า connection นะฮะ กดคลิกครั้งหนึ่ง มันจะมีให้หัวข้อให้เลือกเยอะเลย กดที่ MySQL นะฮะ ตั้งชื่อตรงนี้ว่า PB นะฮะ กด test connection นะฮะ กดโอเคไป กดโอเคอีก อ่ะเราก็จะได้database ที่ชื่อว่า PB นะฮะ แล้วก็ให้คุณกดเนี่ย ตรง database PB ที่คุณสร้างไว้กดที่ขวาครับ กดคำว่า new database นะฮะ แล้วก็ให้คุณนะฮะ ไปที่โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ที่คุณโหลดมาครับผม นี่นะฮะโฟลเดอร์ที่คุณโหลดมา มันก็จะมีคำว่า database อยู่อย่างเงี้ย เห็นไหม database กดอันนี้มานะฮะ ให้คุณทำการคลิกขวา rename กดคัดลอกชื่อนะฮะ แล้วก็วางไว้ตรงช่องแรกตรงนี้ database name ตรงนี้นะฮะ กดโอเคไป พอได้แล้วเราก็ต้องเปิดเราก็เปิด database ที่ชื่อว่า pb มันก็จะมี database ที่ชื่อว่า pb off th 2016 ขึ้นมานะฮะ แล้วให้คุณมาที่คลิกตรงที่ table นะฮะ กดคลิกขวา นับลงมาครับ 1 2 3 4 ตรงนี้นะฮะ กดไป มันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะฮะ ให้คุณทำการ import ไฟล์โดยกดตัว browse ตรงนี้มานะฮะ แล้วก็ไปที่ ตรงนี้ folder server มันจะมีคำว่า database ใช่ไหม กดคลิกที่ database open start อ่ะ รอให้หลอดสีเขียวมันเต็ม พอเต็มปั๊บ มันจะขึ้นแบบนี้นะฮะ ใครที่กด start ผ่าน กดโค้ดไป ให้กดหน้าว่างๆตรงนี้ refresh ครั้งหนึ่งมันก็จะขึ้น account มา account เอานะฮะ มันจะขึ้น account อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ส่วนนี่ตรงนี้ player name ใครก็ที่จะตั้งอะไรก็ตั้งไป ผมขอตั้งแป๊บหนึ่งอ่าผิด โอเค อ่ะนะฮะ ยศจะตั้งเป็นอะไรก็ตั้งไปนะฮะ ปึ๊บปึ๊บโอเค กดติ๊กถูกตรงนี้นะฮะสำหรับใครที่ตั้งเสร็จแล้ว ส่วนใครที่อยากตั้งอย่างอื่นตามก็ไปดูเองแล้วกัน ผมขี้เกียจสอนนะฮะ โอเค พอทำตรงฐานข้อมูลเสร็จนะ ให้คุณมาตรงนี้เลย ให้คุณมาตรงที่โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์มันจะมีตัวรันทั้งหมด 3 อันนะฮะ อือฮึ รัน 3 อันตรงนี้นะฮะ อ่ะ อันแรกให้คุณกดเลยปึ๊บ ถ้ามันขึ้นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าคุณรันผ่านนะฮะ แล้วก็กดปิด กดย่อหน้าไว้นะฮะ แล้วก็ pb point blank dot battle ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายครับ point blank game นะฮะ มันก็จะขึ้นแบบอันแรกเลยนะฮะ ให้รัน 3 ตัวนี้ไว้ ก่อนเข้าเกมทุกครั้งนะครับผมทุกครั้งนะฮะ โอเค แล้วก็ไปที่ตัวเกมนะฮะ ไปที่ตัวเกม โอเค แล้วก็ ให้คุณมาที่ config ก่อน PB config ก่อน มาตั้งหน้าจอก่อนแป๊บนึงนะฮะ อันนี้แล้วกัน ปุ๊บ โอเค อ่ะ แล้วก็กดที่ launcher ครับผม launcher ปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้าต่างเข้าเกมตรงนี้มานะครับผม ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เป็นหน้าต่างที่เขาทำขึ้นมานะครับผม Point Blank iDooDee Studio เวอร์ชัน1.0.0.0 นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น full crack กับ cancel ก็กด start ไปเลย ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น โอเค ช่างมัน <laughs> กด start ครับผม มันก็จะขึ้นไอตัวโหลดตรงนี้มานะฮะ ข้างขวาล่างนะฮะ ผมเห็นไหม นะฮะ ซิกโค้ดนะครับผมสำหรับใครที่ เปิดเกมแล้วไม่เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถไปติดต่อกับเพจ iDooDee Studio ได้นะครับผม เดี๋ยวลิงก์ผมจะให้ไปด้านล่างนะครับผมถามว่าทำไมไม่มาติดต่อกับผมคือ ก็ที่บอกไปนะฮะว่าผมยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเกมตัวนี้เท่าไหร่นะครับผมก็ ไปติดต่อ inbox ถามเขาได้เลยนะฮะ channel เขาก็มีสอนวิธีลงอยู่นะฮะก็ นะฮะ มาพูดก่อนที่เกมกำลังโหลดนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับผม channel ผมมี subscribe ถึง 750 เอ้ย 700 เท่าไหร่วะ 727 คนแล้วนะฮะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบ ดูดีมากอ่ะ จะสังเกตนะฮะ ตั้งแต่ผมทำคลิปแรกๆเลย sub มีแค่ 98 นะฮะ ตอนนี้ก็มาเดินทางมาถึง 700 sub แล้วนะฮะ อีก 200 กว่า sub ก็จะถึง 1,000 sub แล้วนะครับผม ซึ่ง 1,000 sub ผมก็จะมีอะไรให้เล่นเล็กๆน้อยๆนะครับผม อะไรเนี่ย เวลาพี่กดเข้าเกม โปรแกรมอัดไม่เด้งเหรอ ก็ไม่เด้งนะ เขาถามมาใช่ อ๋อ โปรแกรมนี้ใช่ไหมโปรแกรม Action ไม่เด้งนะฮะ ไม่เด้งนะฮะ คือถ้าเราใช้โปรแกรม Action ในการอัดเกม ตอนนี้หน้าจอกูค้าง โอเค เนี่ย ถ้าใช้ตรงเนี้ยอัดนะฮะ คุณจะสามารถเปิดเกมทุกเกมได้เลยนะฮะ ถ้าใช้ตรงนี้อัดนะ ถ้าเลือกหัวข้อเกมคือมันก็จะบางโปรแกรมมันก็จะหลุดนะฮะ แต่ถ้าเอาอันเนี้ยมาอัด Action มันก็จะไม่หลุดนะฮะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ผมใช้มาอัดเกมหลายเกมแล้วแหละนะฮะ ก็ถือว่าดีมากนะครับผม ก็ โอเค รอมันเข้าเกม ซึ่งมันก็จะนานอยู่เหมือนกันนะฮะ อ่ะ ตัด โอเค มันโหลดถึง100%แล้วนะฮะ อ่ะ เข้าเกม รอครับ โอเค เสียงเกมดังมากนะฮะ นี่เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์แรกนะฮะ แล้วก็อันแรกเลย โอเคนะฮะ มาพอดีเลย ปรับเสียงแป๊บหนึ่ง อ่ะ นะฮะ อ่ะ เป็นไงครับ อุ้ยกระตุกกระตุกนะฮะ นี่ครับ ที่ยศที่ผมตั้งไว้ก็เป็น3ดอกทอง ชื่อ Zenith นะฮะ โอเคนะฮะ ก็ตัวเกมก็มีคร่าวๆประมาณนี้ ฉายาก็ผมไม่แน่ใจว่าฉายานี้มันใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ทำไมมันปิด2ช่องนี้วะ เอาไม่ได้เหรอ โอเค ไปดูที่ clan ครับ clan เวล13เหมือนเดิมที่เขาตั้งไว้ แล้วก็กระเป๋าสัมภาระนะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมปืนน้อยจุงเบยพี่นะฮะ ปืนน้อย มีลูกโป่ง ที่เพิ่มเลือดฮาโลวีน แล้วก็มีเบเล่ฟ้าให้ด้วย ถามว่าตัวเกมนี้มีสับไวไหม ก็คือมีนะฮะ มีเหมือนอันที่แล้วเดะเลยนะครับผม ไม่ต้องถามว่าพี่กดใช้ไอเทมปั๊บทำไมใช้ไม่ได้นะแบบเนี้ย โอเค เสียงเกมมันดังเกินไหมไม่ดังใช่ไหม โอเคครับ อ่ะมาดูที่คลังแสงครับนี่ครับสำหรับใครที่อยากซื้อปืนอะไรก็กดซื้อได้เลยนะฮะก็ ย้ำนะครับว่าตัวเกมแจกฟรีปืนที่ยังไม่เข้าไทยน้อยกว่านะฮะ ซึ่งตัวเกมแจกฟรีปืนโค้ดที่หลายๆก็อย่างเช่นอักบูอะไรอย่างนี้นะครับผม อักอีสปอร์ตอะไรแบบนี้ อักอันนี้ก็ยังไม่เข้าไทยหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ปืนที่ยังไม่เข้าไทยตัวเกมนี้มันน้อยกว่านะฮะ อักทองมีอักทองด้วยว่ะรู้สึกอยากเล่นเลยอักทองอัก PBNC อักอะไรประมาณนี้อัก Silencer นะฮะ GSL 2016 นะฮะปืนโค้ดอาจจะน้อยกว่าของตัวเกม ซื้อนะฮะ K1 โอ้ยเหี้ยปืนนี้ก็มีนี่ว่ะแล้วก็ K2C นะฮะผม อันนี้อ่ะ ผมบอกไว้ก่อนนะฮะใครที่แบบว่าเข้าเกมปั๊บเนี่ยเห็นไหมปืนเนี้ย ที่มันมีลายแต่ชื่อคุณสังเกตที่ชื่อครับ non sting นะครับผม non sting non อะไรสักอย่างนี่แหละมันจะไม่มีลายนะครับผมดูข้างซ้ายนะมันจะไม่มีลายถ้าปืนไหนมันเขียนแบบนี้นะ โอเคไปดูปืนอื่นครับปืนเยอะมากเนี่ยปืน water gun นะฮะ ปืน kit ก็จะมี kit บีทเบสคูปิดเฮียอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะเอ้ย ไม่ใช่ดิอันนี้มันเป็นปืนโค้ดนะฮะ kit อีสปอร์ตก็มีนะฮะใช้ได้นะฮะ kit Midnight Blue kit PBTN นะครับ kit อะไรอีกเอ่ย kit เนี่ยอันนี้ก็ไม่มีลายเหมือนกันนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีนะฮะคือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับผมP90 ก็จะมี P90 GSL 2015 นะฮะแล้วก็ปืนอื่นเยอะๆเยอะแยะมากมายอันนี้ก็จะเป็น Barrett นะฮะอันนี้ก็จะเป็น snipe ธรรมดาทั่วไป snipe ที่ยังไม่เข้าไทยก็ไม่ค่อยมีนะถ้าที่ผมดูคือน้อยกว่าอันนี้ยังไม่เข้าไทยนะฮะอันนี้ แล้วก็ซองก็จะมีซองธรรมดานะฮะซองคู่นะฮะอันนี้ ซองอะไรอีกว่าที่มันเจ๋งๆอ่ะ ก็ไม่มีนี่หว่าก็อ่ะประมาณซองแบบนี้แล้วกัน แล้วก็อ๋อนี่ไง Zombie Slayer นะฮะแล้วก็ พกก็จะมีประมาณนี้ผมขี้เกียจรีวิวให้ดูนะฮะ มีมีดก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะผมมีดก็ประมาณนี้ระเบิดก็โอ้ถือว่าเยอะมากนะฮะตัวละครนะฮะมีเท่าที่อยากได้เลยแต่มันมีน้อยนะบอกไว้ก่อนเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะฮะอู้เป็นตัวอุ้ยอันนี้มันตัวซอมบี้นี่หว่า แจ๋วแจ๋วเอาเป็นตัวนี้ก่อนนะฮะแล้วก็หน้ากากย้ำว่าใส่ได้ทุกอันนะฮะยกเว้นที่มันเขียนว่า no I ช่างแม่งหน้ากากนี่ครับหน้ากาก บาซูก้านะฮะหน้ากากPBTC หน้ากากอะไรไม่มีนะครับผมไม่มีในไทยหน้ากาก Garena Red Mask Garena White Mask GSL Mask อันนี้ก็เป็น หน้ากากครึ่งอันนะครับผมซึ่งมันปิดแค่ปากหน้ากาก PBC IC 2012 แบบนี้แล้วก็ทีเด็ดครับทีเด็ดเลยทีเด็ด IC 2013 มีนะครับผมIC 2013 มี PBTN ก็มีนะฮะหมวกเซนตาคอร์สฮะปัญญาอ่อนดีว่ะแล้วก็หน้ากาก Mark Skeleton นะครับผมซึ่งเป็นหน้ากากกะโหลกนะฮะซึ่งก็เฟี้ยวอยู่เหมือนกันสำหรับใครที่เข้าเอาอันนี้มันไม่มีนะครับผมโอเค อ่ะซื้อกดซื้อ อ่ะเราไปซื้อปืนสักปืนหนึ่งอ่ะสมมติใครที่แบบว่ากดซื้อปืนเอาพี่ซื้อปั๊บแล้วทำไมมันขึ้นแบบนี้คือเขาต้องเข้าไปดูในกระเป๋าสัมภาระนะฮะ นี่ครับ อ่ะนี่เลยนะฮะหน้ากากก็อันนี้เลยนะฮะผมเป็นไงครับ อ่าฮะเป็นไง โอเค ก็ประมาณนี้ปืนใหม่ยังไม่เข้าไทยนะครับเป็นปืนอะไรวะเนี่ยปืนไรเฟิลจู่โจมนะฮะ โอเค นะฮะก็สำหรับตัวเกมคร่าวๆก็มีประมาณนี้สำหรับใครที่ ลงแล้วเอาไปเล่นได้แล้วชอบแล้วถูกใจก็สามารถก็ไม่ใช่ดิก็ช่วยกดไลค์แฟนเพจ iDooDee Studio ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนทำพัฒนาตัวเกมนั่นแหละนะครับผมซึ่งใครที่มีปัญหาอะไรก็เอาไปสอบถามได้ที่เพจนี้เลย แล้วก็ Channel iDooDee Studio ก็เป็น Channel ที่ของเพจนี้แหละนะฮะ ก็ไปดูวิธีติดตั้งได้เลย ก็อย่าลืมไปกด Subscribe เขาด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมด้วยนะ ผมจะได้ถึง1,000 Subscribe สักทีนะฮะ ก็จะทำคลิปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็คิดดูอีกทีแล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยวผมจะแจกไว้ใต้ ลิงก์ ใต้ description คลิปผมนะฮะสำหรับใครที่ลงตัวเกมได้แล้วก็อย่าลืมนะฮะมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยว่าลงได้นะผมกดไลค์คลิปกดแชร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับบายเย้